ครับสบายดีพี่น้องสุขุสุคนครับ เจอกับพิเชษ Family นะครับช่วง บ่ายๆนะครับ นี่ มื้อนี้กะ ได้ เอารถมาขนดินนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปถม ไปถมที่ ไปถมที่นะครับ จะกวาดเข้าใต้ ใต้บ้านนะครับ ใต้ถุนบ้าน เพื่อจะถมให้มันสูงขึ้นนะครับยามฝนตกกะสิบ่ได้ บ่ได้แฉะนะครับ เพราะว่าปกติถ้าฝนตกแล้วมันก็แฉะนะครับ ตอนนี้ก็เอารถ สิบล้อนะครับรถสิบล้อมาถ้อย เพื่อที่จะ ขน ขึ้นไป ถม ใต้ถุนบ้านนะครับใต้เฮือนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังถ้อยอยู่นะครับ อืม ก็ ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับ เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับก็เริ่ม โปรเจกต์นี้ก็ อ่าอันนี้เป็นมือที่สี่ครับ ที่เฮ็ดก็ยังบ่ทันได้เรียบร้อยนะครับ กำลังสีถ้อยดินขึ้นไปถม ที่เทิงเฮือนนะครับ แล้วก็ที่เหลือตรงนี้นะครับ เหลือตรงนี้ที่นี่ก็สิเอาถมตรงนี้ครับ ตรงหน้ารถสิบล้อนะครับ เพื่อที่จะคูนดินตรงนี้ไว้ เฮ็ด เถียงนาหน่อยเนาะ ก็เลย อ่า ถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ครับอีกมื้อเช้าเนาะ อันนี้ก็คือบ่อข้างบนครับ มื้อเช้าก็เลย มาติดตั้ง ไดโวนะครับ เพื่อที่จะ ดูดน้ำขึ้นมา ให้มัน ฟอกอากาศให้ เฮ็ดออกซิเจนให้ปลานะครับ น้ำมันเริ่มเริ่ม เริ่มขอดครับก็เลย รู้สึกว่าน้ำมันจะ ในน้ำมันบ่มีออกซิเจนนะครับ ก็เลยเดินสายไฟแล้วก็ใส่ไดโวนะครับ ดูดน้ำขึ้นให้มันมี มีอากาศนะครับ ให้ปลาจักหน่อยนะครับ บริเวณบ่อนี้นะครับกา หลังจากนี้นะครับ หลังจากเสร็จ ไอ้บ่อนู้นข้างล่างนะครับ ที่เอาดินขึ้นมานะครับ เอาดินขึ้นมา ถ้อยขึ้นมานะครับ เพื่อจะมาถม ใต้ทุนบ้านนะครับถมใต้ทุนบ้านนั่นแหละครับ แล้วก็ สิ เอาปลา มาลงอีกนะฮะอยู่นี่ใส่อีกจักกระช่างหรือสองกระช่างนะครับ คาดว่าน่าจะได้อีกจักสองกระช่างนะครับ ก็เลย เฮ็ด ต่อไฟมานะครับ จากบ้านมากับประมาณห้าสิบเมตรนะครับ เพื่อจะมาเฮ็ด เอาไดโวลงนะครับ เพื่อจะดูดน้ำขึ้นมาฟอกอากาศให้ให้ปลานะครับ สวัสดีนางเอก ครับนางเอกเปิด <laughs> ผู้กำกับใหญ่ครับผู้กำกับใหญ่ของพิเชษฐ Family <laughs> นะครับก็เลยถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับ ว่า อ่าตั้งแต่ เริ่ม ล่า หลังจากล่าออกจากงานประจำมานะครับ ก็สิมาเฮ็ดเกษตรนะครับ มันจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับก็ฝากติดตามเบิ่งนะครับ เออว่า มันจะได้ดังใจที่ ตั้งใจไว้บ่นะครับก็เพื่อเป็น ก็เอิ้นว่าเป็น วิทยาทานนะครับให้ผู้สำหรับที่อยากจะ หันหลังจากชีวิตโรงงานนะครับกลับมาใช้ชีวิตอยู่บ้าน เฮ็ดงานเกษตรนะครับ เฮ็ดเกษตรกรรมเลี้ยงชีพนะครับบ่ว่าสิเป็น เฮ็ดหยังก็ได้ครับที่สามารถจะเลี้ยงครอบครัวนะครับเลี้ยงครอบครัวได้นะครับเพราะนั้น คลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนครับที่ติดตามนะครับติดตามรับชม รับฟัง จาก คลิปพิเชษฐ Family นะครับยังไงขอขอบคุณอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนเด้อ ครับสวัสดีครับเอาไว้ซ้ำนี่เนาะคลิปนี้ครับ